ครับก็สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักนักตกปลาทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้วันสบายๆกับผู้ชายมองทุ่นริมคลองนะฮะวันนี้ก็เจอกับผมอีกเช่นเคยนะฮะกับน้า Fluk fishing go นะฮะวันนี้ผมก็พามา ตกปลาไม้คลองครับอุปกรณ์ที่เราใช้ก็เป็นชิงหลิว ระยะที่ผมใช้ตัวนี้ก็คือระยะ 3.6 ครับไม้ตาย ตะกัววิ่งใช้1ตะขอนะฮะ แล้วเราก็มาดูเหยื่อของเราในวันนี้กันนะฮะเหยื่อที่เราจะใช้ในการตกในวันนี้เราก็มี ที่ผมซื้อมาก็เป็นมักควิด มักควิด โปวันนะฮะโอเค วันนี้เราจะปั้นมิดนะฮะปั้นมิดตก ลองดูซิว่า ปลาจะกินหรือเปล่านะฮะ ก็จากคลิปที่แล้วนะฮะผมก็ทดลองเกี่ยวชิ้นไส้เดือนแล้วก็ใช้ขนมปังมะขวิดนะฮะในการทดลอง ตกในคลิปที่แล้วนะฮะสำหรับทริปนี้ผมก็จะมาทดลองปั้นมิด ตกอย่างเดียวนะฮะก็คือใช้มะขวิดโปวันดูนะครับ ว่าวันนี้เราจะมีตัวให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันหรือเปล่านะฮะ โอเคครับเดี๋ยวเราไป ลุยกันเลยดีกว่าครับ ไปหมายแรกของเราลุยกันเลยนะครับ วันนี้ก็อากาศแจ่มใสนะฮะ แดดก็ไม่ค่อยแรงนะฮะวันนี้ มีลมโชยมาตลอดเลยนะฮะอากาศก็ไม่ร้อนอบอ้าวนะฮะ ก็ไม่รู้นะครับวันนี้ว่า เราจะเจอตัวปลาหรือเปล่านะฮะ เหมือนอากาศ เปลี่ยนแปลงครับปลาอาจจะไม่กินก็ได้นะฮะ แต่เราก็มาลองลุ้นกันครับว่า จะเจอตัวปลานิลกันหรือเปล่านะฮะ โดนแล้วครับ มาแล้วมาแล้ว โอเค มานะฮะปลาตัวแรกของเรานะฮะ ปลานิลตัวแรกของเรามาแล้วนะครับ นี่นะครับ ปลานิลตัวแรกของเรามาแล้ววันนี้เป็นปลาหมันของเรานะฮะ สุดยอดเลยครับ มาเร็วกว่าที่คิดนะฮะ ลุยกันต่อเลยครับ สำหรับใครที่กำลังมองหาหมายนะฮะโอ้โหไม่มีหมายตกปลาเลยครับ นะผมหาหมายตกปลาไม่ได้เลยอย่างเงี้ยก็นี่เลยครับ คลองสองคลองหลวงนะฮะ ถ้าใครอยู่ระแวกใกล้เคียงนะฮะก็มาลองกันได้เลยครับ รับรอง ไม่ผิดหวังแน่ครับ
Okay.
ภารกิจของเราในวันนี้ก็คือเอาแค่เหยื่อ ที่เราผสมไว้หมดนะฮะเดี๋ยวเรามาดูสกอร์กันวันนี้ว่า เราจะมีผลงานมากน้อยแค่ไหนนะฮะ มาอีกตัวแล้วครับ เอา สวยงามนะครับ ไม่ครับมาอีกหนึ่งตัวนะฮะ ใสกำลังดีนะฮะปลาเกลือ ยาวไปยาวไป ตอนนี้บรรยากาศก็เริ่มมืดครึ้มแล้วนะฮะ ฝนจะตกเลยนะครับ แต่ก็ดีครับอากาศไม่ร้อนนะฮะ ปลาก็กินเรื่อยๆนะครับ พอได้สนุกนะฮะ ไม่เหงาครับ วันสบายๆกับผู้ชายมองทุ่นนะฮะวันนี้ มีอาการนะฮะ มีอาการแล้ววัดเลยครับไม่ โดนนะฮะ เป็นปลานิลนะฮะ ใสสวยๆอีกหนึ่งตัว นี่ครับ ปลานิลไซส์สวยอีกหนึ่งตัวนะฮะ เอาละครับมีการแล้ว มีการแล้วฮะ เรียบร้อยครับ โดนฮะปุ๊บ นี่ครับปลานิลไซส์สวยๆอีกแต้มนะฮะ ถือว่าปลาคลองนี้ก็กินเรื่อยๆนะครับ ก็ไม่เหงานะ ตกวันนี้ วันนี้ผมก็จะตกแค่เหยื่อหมดนะฮะ เหยื่อที่ผสมไว้หมด ผมก็เดี๋ยวจะมาสรุปสกอร์นะฮะว่าเราจะมีผลงานมากน้อยแค่ไหนกันนะฮะ มาอีกหนึ่งตัว เป็นปลานิลไซส์ปลาเกลือ ก็ตัวสวยเหมือนกันนะ นี่ ตัวไม่ได้ขี้เหร่นะครับ นี่ครับ เป็นปลานิลนะฮะ ไซส์ที่สวยอีกหนึ่งตัว นี่ครับ ปั่นเม็ดเล็กๆนะฮะ วันนี้ ปั่นเม็ดเล็กๆ กินไม่กินเดี๋ยวก็รู้ มีอาการแล้ว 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 วัดดูสิครับ แหม หลุดไปนะฮะ เอาแล้วครับ และแล้วนี้ผมก็ทำสำเร็จนะฮะ เจอแล้ว นางฟ้า นางฟ้า โอ้โอ้ โอ้ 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 นางฟ้านะฮะ เจอแล้วครับ ไซส์นี้ค่อนข้างจะดีเลยนะครับ เดี๋ยวเอาขึ้นมาให้นะชมก่อนนะฮะ ใจเย็นๆนะครับ ใจเย็นๆนะครับ โอ้โห ไปแล้วครับ โอ้โห ไซส์นี้นะฮะ
สุดยอดเลยครับ
เด็ดจริงๆ ไซส์นางฟ้า และเราก็หาเจอจนได้นะครับ สุดยอด โอ้ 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 ใจเย็น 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 ใจเย็นแม่สาวน้อย สำเร็จแล้วนะฮะ และแล้วเราก็ตามหาจนเจอนะครับ นางฟ้าสายคลอง อ๋อ เดี๋ยวเราลุยกันต่อเลยนะฮะ เผื่อเจอตัวสวยๆอีก วัดเลยครับ มานะฮะ ใสสวยๆนะครับ ปลานิล นี่ครับโอ้โห ใสสวยนะฮะ4 นิ้วเลยนะครับผม แก้ว เอาแล้วครับเอาแล้วครับมาแล้วครับ ลงปุ๊บกินปั๊บเลยนะฮะ เรียบร้อยครับ เขาสวิงเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ก็เป็นปลานิลไซส์สวยๆอีกหนึ่งตัวนะครับ ไม่เดี๋ยวใจเย็นไอ้หนู นี่ครับปลานิลอีกหนึ่งแต้มนะฮะ เรียบร้อยครับโอ้โห ใสดีนะครับ กินแล้ววิ่งพรวดเลยฮะ แต่โชว์ตัวสักหน่อยสิ นี่ครับ ใสสวยอีกตัวนะฮะ เป็นปลานิล แก้ว โอ้ วันนี้ได้ปลานิลไซส์สวยหลายตัวเลยนะครับผมเหยื่อของเราก็หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะที่บอกกันไว้ว่าที่ผมผสมไว้หมดแค่ไหนก็แค่นั้นนะฮะ เดี๋ยวเรามาสรุปสกอร์วันนี้กันนะฮะว่า เรามีผลงานมากน้อยแค่ไหนกันนะฮะ ดูกันเลยครับ เอานี่นะครับ ผลงานของทริปนี้นะฮะ ในโอ้ เยอะจริงๆ ดีครับโอ้ย ยอด ผลปลารวมวันนี้นะฮะก็ประสบความสำเร็จนะฮะปลาก็มีแต่ ไซส์สวยๆเลยนะครับวันนี้ เราก็ได้นางฟ้ามาหนึ่งตัวนะฮะ นี่ครับสำหรับเหยื่อที่เราใช้นะฮะในวันนี้ก็เป็นเหยื่อ โปวันมะขวิดนะฮะ ก็จะ ประมาณนี้นะฮะก็ผมก็ใช้แค่ ถุงเดียวนะฮะ ตอนนี้ถุงนี้ก็ยังใช้หมดเลยครับ ซื้อมาถุงละ 20 บาทนะฮะ ก็อยากให้น้าๆได้ลองใช้กันดูนะครับผม เผื่อจะได้มันหมานน้า Fluk บ้างนะฮะ โอเค สำหรับวันนี้นะฮะ ถ้าใครเข้ามารับชมก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะฮะ เป็นกำลังใจให้ช่องน้า Fluk fishing go ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่ทริปหน้าฮะ ว่าน้า Fluk จะพาไปตกปลาในแนวไหนกันนะครับผม